นี่นะคะ ลูกที่ห้านะคะทุกคนไป กาชาปอง ขอให้ได้ไม่ซ้ำสีอะไรก็ได้ไม่ซ้ำขอให้ไม่ซ้ำขอให้ไม่ซ้ำ
ห้ามมองห้ามมอง
แทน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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เย้ เย้
ทำไงก่อนทำไงก่อนจุ๊บก่อนเลย เลย
เย้ได้แล้วสีชมพู
สู ตื่นเต้นเลย
ทุกคนสรุปว่ารอบนี้เราเสียเงินไปทั้งหมดห้าร้อยบาทนะคะ
เย้ เรียกได้สีนี้ที่สุดเย้
เออใช่ก็เรียกได้สีชมพูตอนนี้เราได้สีเขียวสมมุติว่าเอาทุกอย่างก็ได้นะแต่แบบไม่ไม่ต้องซ้ำอ่ะทุกคนแต่ว่ามันซ้ำ
เนี่ยเราจะได้สีฟ้าสีเหลืองสีเขียวอย่างเงี้ย
ใช่ เนาะตอนนี้ได้แล้วสีชมพูเป็นไงคะดีใจไหมดีใจ โอ้โหตีลังกาเลยเมื่อกี้ขอสโลว์อีกรอบหนึ่งได้ไหม ไปสโลว์อีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสามดีใจได้สีชมพู สงสารไป
ดูไปกลับบ้าน
อ่าได้แล้วได้แล้ว